สวัสดีพี่น้อง มาเอาเมืองค่อยน้อยค่อยน้อย ออกมื้อคืนนี่ครับผม น่ารักเลยนี่น่ารักเลย ตัวแม่อะตัวแม่ครับผมกำลังตาหักอืมเดี๋ยวพานี่หนีมาเมือง เดี๋ยวพานี่นี่มาเมืองแอะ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 น่ารักเลย น่ารักเลยแอะแอะย่างได้ ออกข้าวเดียวกันย่างได้แล้วพี่น้องอืมอืมกินนม สัญชาตญาณเนาะอืมคุยหน่อยครับผม อะ โอเคครับผมบ่กวนแล้ว เดี๋ยวมันสิย่างเล่น <laughs> เพียง ฮะ กินข้าวเอ๊ะเน่ไปเมือง ไปเมืองเนาะไปเมืองนองไหม
มึงมาแล้วแล้ว
เน่ไปเมืองนองแล้วบ่
หน้าคือกันกับแน่นี่เลย
ฮะหนาคือกันกับเน่เลย
อันว่า อันว่า
เฮ้หนาคือกันกับเน่วะ
บ่เอาลูกขุนไก่ขุนไก่
กินข้าวกินข้าว
ไปกินข้าวไอ้ไปกินข้าว
โอ้ได้ ยังกินเนี่ย
กินข้าว
อันนี้ยัง
อันนั้นใส่หมูลวกใส่หมู
ลวกใส่หมูบ่อันนี้ออมครับผม
นี่อ้อมน้อง
ออม
กับ
น้องคุ้ย
กี่ซ้อนยาเอามาให้ยาต้อย
อีซ้อนแซ่บ
กี่ซ้อนกับพริก
เราไต่เด้
ต้อไต
ฮะ
มื้อนี้ได้หลายได้อมื้อนี้
กิน กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนมาแซ่บๆ
กินข้าว
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
ๆเจ้าพี่น้อง
ข้าวโพดก็มีพุ่นนะข้าวโพดอิหยังข้าวโพดข้าวเหนียววะน้ำล้างมือบ่นี่
น้ำบอกห้องอันหมด
ฮะ อ๋อห้องเขา
เออย่านมุดมัน
มันบ่
หมดดิ
ขึ้นแล้วกิน
ทันบูดดอกมันต้มไว้แต่เที่ยงคืน
อิหยัง
ข้าวโพด
เป็นหยัง
ก็ดมเบิ่งแล้วว่ามันบ่ทันได้บูดดอก
ย่าบ้านบ่แก้วมาคันบ่เอาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยเอานำเลาซาวบาท
อืม
แซ่บนะ
ของกล้วย
เขาเจ้าอ่อมเขาเจ้าอ่อมส่วนมากบ่บ่ค่อยข้นคือเราเฮ็ดเองเดะ
สุดยอด อืม
น้ำมันใสใส
อันเขาจะเอามาขายน้ำมันใสเหรอ
อันเขาเจ้ามาขายกับอันบ่บ่เดะน่ะแพ
หึ
เขาเจ้าอ่อมส่งเราคือกันเดะบ่บ่เป็นจั่งซี้แหมขนาดออกแท้แท้แหม
แม่นบ่ เขาเจ้าเอาน้ำมันนี่เขาเจ้าบ่เอาใส่น้ำมันนี่มันบี
บ่แม่นนำตลาด เขาเจ้าเอาไว้เฮ็ดเองเนาะ
อืม
อันนี้เราละอ่อมใส่น้ำเดียวกันไปหมดเลยแจกคนน่ะเฮ็ดให้พี่ให้น้องเราก็เอาเดียว
แซ่บ
ปานวนเอาไปแจกพี่แจกน้องเมื่อเช้านี้พี่น้อง
เอาให้พี่ให้น้อง แนวพี่น้องซังเดะนั่น
ออกแม่แพ้ลูก
เออบ่ได้กินบ่เครียดให้กันพู้นแหล้ว
วะนะ
ผักหลายๆแล้วว่ามัน อั่น ว่าเจ้าของมากินบ่มีผัก ตักใส่ให้พี่น้องเบิดไปโลด
ฮะ
เออ
เอาผักใส่ให้พี่น้องหลายโพดบ่
มันก็บ่หลายมันยุบลงมันบ่มีนะ แม่ว่าเอาผักใส่น้อยโพดว่าซั้นนะ
มันบ่หน่อยแล้ว
มันหน่อยแล้ว
กะละมังคักคักเนาะผัก
แต่ละมังใหญ่ๆเนี่ย
ผู้ใดก็มีแต่ตอน ผู้ใดก็มีแต่ตอนนี่
เอาเอา
จะครบบ่หรอ
นะบัดเขาเจ้ามาส่งเราน้อยเดียวบ่วงเดียว
ยายเอ้ยบอกแล้วเนี่ยไอ้ายตัดออกก็ได้ดอก
ไปหน่อย บ่บ่เห็น
ตักโดดอุ้ยเท่าหากินหยังมันจะตอน
ตอนใหญ่
วันวันจ้อยบ่ขาด
ใหญ่แช่ก่อนมานั่นสิ
แต่เขาเจ้าก็มีแต่ตอนนี้ไงนั่นนั่นบักอันเอื้อยมันนั่นไหมนั่นยังอีเอื้อยมันนั่น
ว่าที่สวนเข้าเด่นว่าที่แท่งเข้าอยู่ช่วงจักหน้อยนี่แหละจักเดือนสองเดือนไปเลย
ตัวน้อยๆนั่นตัวผู้ มันมันเห็นนั่นลูกมันแงะว่าซั่น
อ๋อหน้าเขาอะ
อุ้ย
ไปมันโหลดก่อนว่ะ
มันใหญ่มากสิเฮ็ดยาก
เออสวนผู้ใดหรอ หืม
มันใหญ่มากมันสีแห้งมันสียาก
พี่แก
หนังมันแข็ง
บ่แล้วมันสิเอาบ่ฟัง
สวนยากแล้ว
บ่เหลวอิหยังลูกบ่เหลว
โอ้ยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบี
เมื่อวานเนี่ยลุงว่าอั่นไปออกไปเบิ่งอันอันเพิ่นที่ออกลูกใหญ่ขึ้นรถเบิดแล้ว
ด้วย
อยากไปนำเขา
วันนี้ห้อง ห้องน้ำ
เออพอค่ะ
เห็นเออเห็นพอห้องน้ำวันนี้
เออ
นะ
พอพออุ้มแล้วบ๊ายบายข่อยไหม
เออ อีหล่าอยากออกมาบ่บ่อื้ออื้อขั้นเขียวว่าพี่นี่อย่าไปเอาออกลุงเท่าน่ะ
ย่างย่างย่างมาเร็วย่างมา
ยากนะ
จอยไงตัวนี้บ่สนใจไปหรอก
อืม
ย่างจะย่าง
ได้เข้าบ้านแล้วก็แล้วโลดอะ
ข่อยข่อยเขาเมียมื้อวานอันตอนนั้นนั่นเขาเมียพ่อไปหน่อยไหม
อิหยังอยู่ในตรง
ละว่าว่าว่าแต่ถาข่อยบัดนี้ข่อยบอกว่าไปโลดบ่ย้านดอกว่าซั่นละขี่ออกหน้าข่อยหนีไปแหมวิดนำก็บ่ทัน
อิหยัง
เจ้าอะล่ะ
อิหยัง
ตักออก
แม่งกินนู่นแม่งไม่
แมงแมงไม้
ยังไงกินนู่น
บ่แมงอันกินแล้วมันอยู่ซ้อนมันถูกซ้อนมันเหี่ยลง
แม่งอยู่นี่ ตอนเจ้ามาตักมันก็ถือตัว
ยังไม่ยาต้อยต้องเอามาส่งบ้านแล้วก็ส่ง เดี๋ยวเงินเดือนดอกสิให้ให้บักคำไปซื้อมาลง
อิหยัง
โอ้
บ่
ไฟ ไฟแมงดา
อีนวลว่าพันพันเดียว
พันละเนาะทั้งหลอด
ไต่น้ำไม้
เทิงสายเทิงหลอด
ทั้งหลอดสีทั้งหลอดขาว
อือใส่โอ่ง
ทั้งหลอดน่ะแมงไหม้ว่าสิไต
แทงน้ำใส่เลย
เอาถึงว่าเว้าเว้าเว้ากันอยู่บ่ได้ไต่กันถึงบ่ไต่ก็ได้กิน
ให้สั่นก็เอาแพ้ยาง
ฮะ
แพ้ยาง
เอายางแดง
เงิน เงิน
ไปยางท่าน้ำมัน
ออกก่อนกูสิให้บักหามไปซื้อหลอดไฟมาใส่
เนื้อบีเนอะ ทั้งทั้งบ้านทั้งบ้านน้ำจันทร์ทั้งบ้านหัวผู้เขาเจ้าเอาน้ำมันเอายางเลยนะ
แม่น เอาผ้ายาง
เอาผ้ายาง
นั่นนั่น
เอาล่ะเออดื่มไปนำ
เห็นมันได้หันมันไหลลง
เออ
จักเพิ่นสิเอาตัวบ่เอา
อืม
เศร้าใส่
อืมอยากไปนำแล้ว
อีหนังอย่าไปเมืองกล้วยบ่
ยามยามนี้มันแมงไม้หลายเด้แมงซ้อนถ้าฝนตกมาบาดมันไข่แล้วมันบ่เอาไว้
ยามยามอันนั้นให้มีแต่แมงอีหยังเนาะ
มันบ่มี
บ่แม่นแมงหยังสิ
มีแต่แมงอันนั้น
ยก ยก
แต่หัวไปปีสองเทียสามเทียฝนตก
เอามือยกปากเขา
ไปไต่กินนู่นบ่ก็สั่น
อืมจะจะอา
มื้อแลงข้อยสิไปอยู่เด้
ที่นู่นจักอันไหน
ปากใส่
มื้อแลง
ที่นู่นนั่นถ้าคนบ่ไต่
ฮะ
มื้อแลงข้อยสิไปพ่อใหญ่ไชตัดนั่นมาให้ข้อยแล้ว
ก็หลาย
ไป
อีหยังอยู่ในหันนี่ล่ะ
กิริดบ่
อืม
อือ
เลาชวนข้อยเมื่อวานนี้ข้อยเลยว่าบ่ทันได้มีอันนั้นเออมื้ออื่นจั่งไปแล้วว่า
อือ จังหน่อยแล้วสิบ่หัวซ่าพ่อซ่าแม่มัน
ปลา
เข้าบ้านได้เขาย่านแม่น
ต่อเตี้ยมมึง
เอ้ยมีดเลยแล้วมึงเดี๋ยวน้ำหาเอาละ
มิด มิดจิ้มจิ้มพุ่นแหล้วบ่ไปเอิ้นออกมาให้ออกมาบ่บุ
เอ้ยแล้ว อยู่กับเอี่ยแล้วก็แล้วเท่าแล้วบาทนี้
ไปโลดสินอนพี่ว่าล่ะเจ้า
อือ
อืมมันทันกันเด้
มันใหญ่ท่านกันจักว่าสิเอาตัวบ่เอาพูดมันก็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 อยู่พุ่น
เกี่ยวข่อยเข้าบ้านมื้อละจักเกี่ยวบุ
โอ้มึงใส่รองเท้าใหม่แล้วซะบ่
เออ
ฮะ
ครับ
จะซื้อบ่ขาดจักเที่ยเด้อ
มันอีกพ่อมึง
ไปเฮ็ดหนาใจกล้วยแหมจะเฮ็ดนี่เออนี่ล่ะนี่ล่ะมันดีดน้ำเจ้านี่ล่ะ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวหมูสวยยังกินไหมครับแซ่บครับผม ไปก่อนสวัสดีครับ
ไปเฮ็ดมือ.